สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เด็กๆจะได้เรียนเรื่องการปฏิบัติตนในวันแม่แห่งชาติและแม่ของเรากันนะคะ วันแม่แห่งชาติตรงกับวันที่ สิบสอง สิงหาคมของทุกปี เป็นวันสำคัญวันหนึ่งของไทย เนื่องจากเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง หรือแม่ของแผ่นดิน ซึ่งในวันนี้ประชาชนชาวไทยได้จัดกิจกรรมที่ถือปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง จัดพิธีถวายเครื่องราชสักการะ และจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล สอง ประดับธงชาติและธงประจำสัญลักษณ์ของพระองค์ สาม จัดกิจกรรมต่างๆเกี่ยวกับวันแม่ เช่น จัดนิทรรศการ สี่ จัดกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ ทำบุญตักบาตรเพื่ออุทิศส่วนกุศลและเพื่อรำลึกถึงพระคุณแม่ ห้า นำพวงมาลัยดอกมะลิไปกราบขอพรจากคุณแม่ และตอบแทนพระคุณแม่ที่เลี้ยงดูเรามา เด็กๆอย่าลืมส่งภาพที่เด็กๆกราบคุณแม่มาให้คุณครูดูบ้างนะคะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ คุณแม่เป็นผู้ที่ให้กำเนิด และเลี้ยงดูเรามา ดังนั้นเด็กๆ จะต้องปฏิบัติตนเป็นลูกที่ดีของคุณแม่นะคะ ด้วยการปฏิบัติตน หนึ่ง เป็นเด็กดี บอกรักคุณแม่ มีความอ่อนน้อมถ่อมตนพูดจาไพเราะ สอง ช่วยคุณแม่ดูแลน้องไม่แกล้งน้อง สาม ช่วยคุณแม่เก็บของเล่น และช่วยเหลือตนเองในการปฏิบัติกิจวัตรประจำวัน เช่น การอาบน้ำ การแต่งตัว การรับประทานอาหารด้วยตนเอง สี่ ตั้งใจเรียน รู้จักแบ่งปัน ไม่แกล้งเพื่อน เป็นเด็กดีของทุกคน ห้า ช่วยแบ่งเบาภาระคุณแม่ เช่น ช่วยทำงานบ้านเล็กๆน้อยๆ เช่น กวาดบ้าน เก็บถ้วย เก็บจาน ตากผ้า เก็บผ้า เป็นต้น เด็กๆ คะ วันนี้เด็กๆ ช่วยคุณแม่ทำอะไรบ้างคะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูเจนจะพาเด็กๆมาอ่านคำศัพท์ภาษาอังกฤษกันนะคะ
Queen, Queen.
แปลว่า ราชินี
Mother, Mother.
แปลว่า แม่
Mother's Day, Mother's Day.
แปลว่า วันแม่
Jasmine, Jasmine.
แปลว่า ดอกมะลิ
Love, Love.
แปลว่า รัก คำศัพท์ไม่ยากเลยนะคะเด็กๆ เด็กๆลองฝึกอ่านกันดูนะคะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูเกตจะมาชวนเด็กๆออกกำลังกายนะคะ เป็นการฝึกสมาธิ ก่อนอื่นคุณครูจะมาแนะนำก่อนนะคะ แตะหัวก่อนนะคะ และก็บ่า และก็เอว และก็ตก เอว บ่า หัว ตก แค่นี้นะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ อันถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปเลยค่ะ
ตั้งอกตั้งใจ ตั้งไว้ให้ดี ตั้งแต่บัดนี้ขอจงตั้งใจ ตั้งตัวตั้งต้น ตั้งตนตั้งมั่น ฝึกฝนใฝ่ฝัน ฝ่าฟันฝันใฝ่ อบรมบ่มเพาะ เจาะจิตเจาะใจ ส่งเสริมสอนให้สวมใส่ศีลธรรม
ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆลองทำดูนะคะ วันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย
พี่ว่าเสียงมันจะ
มีต่อ อี พี สองค่ะ